สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องการพิจารณารูปนาม อี พี ศูนย์หนึ่ง วันที่สองกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตามภาษาคนแก่ เพิ่งจะเริ่มต้นเดินทางในเส้น ธรรมะ อันเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย <laughs> เอาวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ เหตุไรคนจึงชอบเสียงเพลงนะครับ เคยได้ยินวลีไหม ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก ตอนนี้ลุงกำลังกำลังจะเป็นคนชอบกลนะ <laughs> โอเค ลองฟังดูนะครับ คำตอบก็คือว่าเหตุที่คนเรานะ ตอบคำถามที่ว่าเหตุไรคนจึงชอบเสียงเพลง คำตอบคือ รูปหรือเสียงเนี่ยที่ ตกกระทบ อาจอาจจะ อายตนะหู อวัยวะที่รับรู้คลื่นเสียงคือหูนะครับ หูชั้นนอกนะครับ เปลี่ยนจากพลังงานกลนะหรือพลังงานคลื่นเสียงเนี่ยนะครับ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า นะครับ จากนั้นนะพลังงานไฟฟ้านี่จะเข้าไปสู่ อายะอายตนะภายในก็คือสมองหรือคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องประมวลผลนะครับ เกิดเป็นสังขารขึ้นมาความนึกคิดนะครับ รับรู้ว่านี่เป็นเสียงต่อเนื่อง สูงต่ำมีท่วงทำนอง นั่นนี่เป็นความนึกคิดนะ แท้จริงแล้วเสียงที่ปรากฏขึ้นเรียกว่าภาษานั้นเกิดขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งต่ออายตนะไม่ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ เออทีละหนึ่งทีละหนึ่งแต่ว่า เอ่อ เอ่อจิตเนี่ยก็จะไปปรุงแต่งจิตประกอบเจตสิกประกอบกันปรุงแต่ง เป็นความนึกคิดเรียกว่าสังขารนะครับ อันเกิดจากการปรุงแต่งของจิตและเจตสิกทำให้รับรู้ว่า เป็นเสียงต่อเนื่องสูงต่ำมีท่วงทำนองนะครับ จากนั้น ก็จะเกิดเวทนาคือความรู้สึกชอบไม่ชอบทุกข์สุขขึ้นมานะครับ ทำให้เกิดสัญญาคือจำได้หมายรู้ในครั้งต่อไปเนี่ยจะละเอียดลึกซึ้งมั่นคงจำได้ เป็นการย้ำเตือนให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้น ถอนไม่ออกนะครับ คือถ้าจะเป็นทุกข์ก็ทุกข์มาก ถ้าสุขก็สุขมาก ดังนี้เป็นต้นนะครับ ยึดมั่นอยู่กับสุขหรือทุกข์อันนั้นนั่นแหละ ยึดมั่นอยู่กับเสียงเพลงอันนั้นนั่นแหละนะครับ เกิดเป็นอะไรต่อไปเกิดเป็นวิญญาณ การรู้แจ้งในอารมณ์ อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งที่ถูกรู้ในที่นี้ก็คือธรรมะหรือรูปที่มาตกกระทบต่ออายตนะ คือทางหูนั่นแหละนะครับ คือเสียงเพลงนะครับ แม้ เช่นแม้จะได้ยินซ้ำเพียงหนึ่งในร้อยของเพลงทั้งหมดนะ ก็สามารถจะเดาได้เลยว่า อ้าว อันนี้คือเพลงโปรดของฉัน อันนี้คือเพลงชื่อนี้คนร้องชื่อนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างนี้เนื้อร้องต่อไปเป็นอย่างนั้นปรุงแต่งไปเรื่อย ได้ยินแค่หนึ่งในร้อยของเสียงเพลงก็สามารถต่อให้เป็นเสียงเพลงทั้งหมดได้นะครับและยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมไปอีกเยอะ เช่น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 ว่าเสียงเพลงนี้มีความประทับใจอะไรไหมเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ฉันไปจีบผู้หญิงหรือผู้หญิงไว้ <laughs> มอบเพลงนี้ให้แก่ฉันทำนองนี้สมัยเด็กๆนะทำนองนี้เป็นต้นโอเค อ่านั่นนั่นคือจินตนาการไปไกลมากเลยนะครับ อ่าจากคลื่นเสียงที่มาตกกระทบนะหรือธรรมะที่มาตกกระทบนะแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งต่อเนื่องกันเนี่ยก็ไปทั้งเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วนะนะครับ ในที่นี้รูปที่ตกกระทบก็คือธรรมะที่ปรากฏขึ้นจริงเวทนานะสัญญาสังขารวิญญาณก็คือนามนะครับแท้จริงรูปนั้นปรากฏ ขณะหนึ่งทีละหนึ่งขณะหนึ่งทีละหนึ่งนะต่ออายตนะที่เรียกว่าผัสสะ ผัสสะเกิดขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเท่านั้นเนื่องจากธรรมะที่มาตกกระทบนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปเป็นเช่นนี้นะครับในอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูก ลิ้นนะครับผิวกายเกิดทางสัมผัสนะครับแล้วก็ทางใจหรือมนสิการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะครับแต่นะครับแต่วิญญาณ จากขันธ์ห้าทำให้เกิดเรื่องราวต่อไปนี้นะครับวิญญาณด้วยความรู้สึก รู้แจ้งในอารมณ์นะครับอย่างที่ลุงกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ ทำให้เกิดเรื่องราวต่อไปนี้คือให้เกิดตัณหากามตัณหาภวะตัณหาอยากเป็นนู่นนี่นั่นวิภวะตัณหาไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นเช่นว่าถ้าเป็นเพลงโปรดแล้วก็อยากได้ยินซ้ำอีกนี่เรียกว่าภวะตัณหาถ้าเป็นเพลงที่ไม่ชอบนะครับก็ไม่อยากได้ยินอีกนะไปให้ไกลๆเลยเรียกว่าวิภวะตัณหาหรือไม่ก็ปิดปิดวิดีโอปิดมือถือไปเลย <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะโอเคเกลียดนะ เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนอ่านะครับอ่าอันนี้เป็นเป็นของฉันอันนั้นไม่ใช่ของฉันทำนองเนี้ยฉันเกลียดมันอ่าฉันนี้ฉันรักมันทำนองนี้เป็นต้นฉันรักเพลงนี้ <laughs> นะเกิดเป็นภพนะ ไอ้อุปทานเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นก็เกิดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาว่าตัวเราเนี่ยชอบไม่ชอบอะไรนะครับก็ทำให้เกิดพลังงานต่อเนื่องไปเป็นภพ ภพที่จะไปเกิดถ้าเราชอบในสิ่งที่เป็นกุศลเนี่ยนะครับ ใฝ่กุศลเนี่ยเราก็จะไปไปเกิดในสุคติภูมินะถ้าเราฝักใฝ่หมกมุ่นในเรื่องที่เป็นอกุศลเนี่ยนะครับด้วยจิตต่ำจิตตกจิตมืดพลังงานมืดแล้วแต่จะสรรหามาพูดกัน ก็จะไปเกิดใน ทุกขติภูมิการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเกิดขึ้นได้ทันทีเลยนะไม่ต้องตายก็ได้เช่นว่าใจเป็นทุกข์นะครับ ถ้าถ้าใฝ่ในเรื่องของ การกุศลเนี่ยนะครับก็จะ เป็นคนที่มีสง่าราศีเป็นคนที่มีบุญบารมีมีวาสนาดีไม่ทำความชั่วทำนองนี้เป็นต้นนะ หากินสุจริตไม่คดโกงคนแต่ถ้าตรงกันข้ามกันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ อาจจะมีบุญวาสนาในทางโลกโลก ในทางโลกนะเช่นว่ามีเงินมากมียศสูงนะครับ มีความสุขในทางโลกมากทางกามนะครับแล้วก็มีคนผู้คนสรรเสริญแต่ว่าในจิตใจเนี่ยไม่ได้เป็นคนเช่นนั้นนะจิตใจเป็นคนเห็นแก่ตัวมีความตระหนี่เห็นแก่ตัวนะครับอาฆาตพยาบาทเขา นะหรือไม่ก็ขี้เกียจง่วงเหงาหาวนอนต่างๆมีความลังเลสงสัยไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็หมกมุ่นในกามราคะอย่างนี้นะก็จะได้ในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็คือเขาไปแสวงหาบางบางคนก็ไปแสวงหาตามพัดพง <laughs> หรือไม่ก็สถานบันเทิงเริงรมย์อะไรก็ว่าไปสนองความต้องการอันนี้ก็เรียกว่าภพนะครับเวลาตายไปแล้วจริงๆเนี่ยนะครับอ่าก็จิตก็จะเคลื่อนไปจุติใหม่ในทุกในภพใหม่จริงๆเลยนะอ่าที่หลังจากตายพ้นไปจากภพมนุษย์แล้วเนี่ยก็จะไปเกิดในในเป็นเป็นสัตว์นรกบ้างนะครับเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างนะครับ เป็นอสุรกายบ้างนะครับแล้วก็เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างแล้วแต่ บุญกรรมที่ทำมามาในชาติปัจจุบันส่งผลไปให้จิตสุดท้ายเนี่ยไปจุติในภพไหนภูมิไหนนะตามกำลังของวิบากกรรมหรือวิบากจิตนะซึ่งส่งผลทำให้เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นมาได้นะครับ ในทางพระนี่ปฏิสนธิแปลว่าตายนะแต่ลุงว่า ตามชาวบ้านของลุงอ่ะลุงก็ว่าเอาเกิดแล้วกันตายแล้วมันต้องเกิดใช่ไหมครับมันต่อเนื่อง <laughs> ทำนองนี้นะโอเคแต่ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า ถ้าเป็นภาษาทางวิชาการจริงๆแล้ว ปฏิสนธินี่คือตายนะครับแต่ตายแล้วก็ต้องมีเกิดถ้ายังไม่บรรลุธรรมนะยังไม่เป็น พระอรหันต์ขีณาสพนะยังไม่บรรลุธรรมชั้นสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับ พอเกิดแล้วก็ต้องตายใช่ไหม เรามาต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆเช่นนี้นะครับเเกิดเป็นสังขารใหม่นะไล่ก็ไล่ไปถึงจากสังขารก็เป็นอะไรล่ะเป็น วิญญาณวิญญาณก็เป็นอะไรล่ะอ่ะวิญญาณก็จะกลายเป็น สลายตนะอายตนะเกิดอายตนะที่สมบูรณ์นะครับทั้งภายนอกภายในเพื่อจะรับรู้ธรรมะที่มาตกกระทบที่เรียกว่าผัสสะทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ แล้วก็เกิดเวทนาเวทนาก็เกิดตัณหาตัณหาก็เกิดอุปาทานอุปาทานก็เกิดภพภพก็เกิดชาตะแล้วก็ย้อนมรณะมามรณาหรือตายใหม่ ไม่รู้จบนะอวิชชานี่คือมองธรรมะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะถ้ามองตรงความจริงก็ต้องรู้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์นะครับชีวิตนี้เป็นทุกข์นะรู้จักทุกข์รู้จักสาเหตุของของทุกข์หรือสมุทัย รู้จัก ผลของการดับทุกข์คือนิโรธรู้จักวิธีการหรือหนทางแนวทางในการดับทุกข์เรียกว่ามรรคมรรคมีองค์แปดนะครับ ผลลัพธ์ผลลัพธ์นะของการหลงไหลในเรื่องของภาษารู้เท่าไม่ทันความเป็นจริงนี้ นะทำให้เราชอบในเสียงเพลงเป็นเรื่องปกติชอบการบันเทิงเริงรมย์เป็นทาสของวิญญาณส่งผลให้เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบด้วยเหตุและชนีนะครับ อย่าเพิ่งโกรธลุงนะ <laughs> ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แต่ก่อนลุงก็เป็น <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะ ต่อไปลักษณะผู้ประพฤติธรรมที่ก้าวหน้าคือเบื่อหน่ายในเสียงเพลงนะครับเบื่อหน่ายในตัณหาอุปทานภพและชาตะกามกิเลสจึงเบาบางลงนะครับเขาจะเบื่อหน่ายไปเองเมื่อพิจารณารูปนามอ่าเนี่ยตามที่ลุงได้กล่าวมาแล้วข้างต้นเป็นประจำในทุกขณะจิตนะครับในทุกลมหายใจเข้าออกมีสติกำกับแล้วก็ใช้ปัญญาธรรมดาธรรมดาพื้นๆอย่างเงี้ยนะครับประกอบสติพิจารณารูปนามที่มาตกกระทบไปด้วยนะครับให้มันตรงกับความเป็นจริงนะในสุดแล้วกิเลสมันก็จะเบาเบาบางลงนะเราก็จะไม่ติดไม่ชอบในเสียงเพลงไปเองแต่ก่อนเคยดูหนังบันเทิงเริงรมย์อยู่ตอนนี้ไม่เอาไม่เอาแล้วซีรีส์เกาหลีนะไม่เอาละไอ้ <laughs> dancing เกาหลี <laughs> ทำนองนี้ไม่เอาแล้วเสียงเพลงป๊อปป๊อปอะไรไม่เอานะครับ เบาบางลงหรือถึงจะชอบก็ชอบน้อยลงทำนองนี้เป็นต้นปลงได้เริ่มจะปลงได้ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราสามารถจะตรวจสอบ ความก้าวหน้าในการปฏิบัติหรือการพิจารณารูปนามของเราเนี่ยนะครับ ด้วย ด้วยการตรวจสอบศีลศีลสิบนะครับศีลสิบคือคือคือเครื่องมือในการตรวจสอบความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมนะครับถ้าท่านมีความก้าวหน้าในทางในการปฏิบัติธรรมเนี่ยศีลท่านจะสมบูรณ์บริบูรณ์เองโดยไม่ต้องบังคับหรือข่มใจให้ต้องถือศีลยึดมั่นในศีลนะครับ ปกติศีลเนี่ยของมนุษย์ธรรมดาคือศีลห้าท่านต้องมีนะใครไม่มีก็รีบไปแก้ไข <laughs> นะครับแล้วมันจะเลยไปอีกนะครับถ้าท่านปฏิบัติธรรมก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไปสู่การหลุดพ้นเนี่ยท่านจะเลยจากศีลห้าไปคือจะละอาหารมื้อบ่ายมื้อเย็นซึ่งลุงยังละไม่ได้นะเพราะลุงยังเป็นปุถุชนอยู่ ลุงต้องบริโภคอาหารมื้อบ่ายมื้อเย็นอยู่ลุงพยายามจะละอยู่กินให้น้อยลงนะครับ ให้น้อยลงลดให้น้อยลงจนท่านสามารถที่จะลดได้อย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ละมโหรสพบันเทิงได้ดีขึ้นหมายความว่าแต่ก่อนก็ต้องไปซื้อทีวี จอใหญ่ๆมาดูใช่ไหมต้องมี ระบบ home theater ด้วยนะมีเสียงกระหึ่มทำนองนี้สเตอริโอรอบทิศทาง surround <laughs> นะครับวิจิตรพิสดารต่างๆตอนนี้ไม่เอาแล้วนะครับเอามาดูแค่มือถือจอเล็กๆก็พอนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้หูฟังเพื่อการบันเทิง <laughs> นะครับดูเขาพอสื่อสารรู้เรื่องนะครับมันจะลดลงแล้วก็ ก็สามารถที่จะรับ ลดละวางเลิกในเครื่องประดับ ของหอมไม่แต่งหน้าทาปาก จึงดูหน้าตาจืดชืดเหี่ยวย่นนะครับเหมือนกับแกงจืดเออเรื่องอาหารการกินเนี่ยนะถ้าท่านสามารถลดละกิเลสได้นะท่านจะชอบกินแกงจืดเหมือนลุงอะ <laughs> กินน้ำต้มผัก <laughs> ทำนองนี้นะแล้วก็ท่านจะชอบนอนกับพื้นกระดานคือ คือว่าเตียงเนี่ยนะครับไอ้ฟูกนุ่มๆเนี่ยมันกลายเป็นของร้อนสำหรับท่านน่ะท่านนอนไม่ได้หรอกนะครับท่านจะต้องดิ้นรนไปนอนกับพื้นนั่นแหละนะเอาเอาถ้าเป็นพื้นคอนกรีตเนี่ยหรือพื้นกระเบื้องนะท่านก็เอาเสื่อปูอันหนึ่งแล้วท่านก็นอนแค่นั้นละอ่าชีวิตท่านนะอ่าแล้วก็นอนอย่างเนี้ยเดี๋ยวลุงจะพูดถึงอานิสงส์นะของการนอนกับพื้นกระดานนะในใน อี พี ต่อไปถ้าลุงยังจำได้อยู่นะแล้วมีอารมณ์ดีพอที่จะพูดลุงก็จะพูดเนี่ย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะท่านจะไม่จับต้องเงินทอง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะนะครับเอ่อเพราะว่าท่านจะไม่เป็นหนี้หรือไม่เป็นทาสของเงินไม่ไขว่คว้าหาแต่เงินหรือที่เรียกว่าคนหน้าเงิน <laughs> นะครับท่านจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ในเงินนะที่มีอยู่นะแล้วก็เมื่อมันไม่ยึดมั่นถือมั่นก็เอาเงินไปทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมนะครับให้แก่สังคมส่วนรวมให้แก่ญาติพี่น้องสงเคราะห์ลูกสงเคราะห์คนในครอบครัวก่อนนะเอาคนใกล้ชิดก่อนแล้วก็ไปบุคคลภายนอกแล้วไปหากัลยาณมิตรแล้วก็ไปหาบุคคลส่วนรวมสังคมส่วนรวมนะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงามท่านก็สละออกเรียกว่าจาคะนะครับ ให้เขาสุขสบายตามท่านไปด้วยนั่นแหละท่านจะได้บุญกุศลแล้วไปสู่สุคติในภพภูมิเบื้องหน้านะครับอย่าลืมนะอุปการะพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนฝูงมิตรสหายกัลยาณมิตรเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะทำบุญเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรด้วยเขาจะได้อนุโมทนาสาธุ นะครับแล้วก็ ให้อภัยกับท่านในสิ่งที่ท่านทำอะไรกับเขาไว้นะนะครับ โอเคหวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างตามสมควรและพบกันใหม่ สวัสดีครับ